เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อ ยี่สิบเจ็ด นะครับ The price of pizzas at Paul are shown in the following table. Type of pizza, cost, basic vegetarian, basic ham, Paul special, extra toppings. Paul decided to have a promotion with two special discounts available on the total cost of pizzas, including any toppings. Buy one pizza, get any other one for half price. Buy any four pizzas, get another one free. Paul had intended that the discount would apply to the cheapest pizza in each case, but forgot to include this wording on the promotional material. He therefore had to allow customers to decide which pizzas would have the discount applied. Seven friends ordered the following pizzas. India, James, Kira, Ryan, Maddie, Nelly, Oli. Type: vegetarian, ham, ham, ham. Paul special, vegetarian, Paul special. Number of extra toppings: none, one, none, one, two, two, one. What was the least possible cost of their pizza order? ก็แปลโจทย์นะครับ ราคาของพิซซ่าที่ร้านพอลเนี่ย แสดงในตารางด้านล่าง หรือว่าตารางต่อจากนี้นะครับ Type of pizza ก็คือชนิดพิซซ่า Basic Vegetarian Basic Ham Paul Special แล้วก็ Extra Toppings อันนี้ก็เป็นราคานะครับ Paul decided to have a promotion with two special discounts available on the total cost of pizzas. Paul เนี่ยคิดที่จะจัดโปรโมชั่น ที่ส่วนลดพิเศษสองอัน มีให้ต่อราคารวมของพิซซ่า including any toppings รวมไปถึงท็อปปิ้งใดๆ ก็คือมีสองแบบก็คือซื้อหนึ่งถาดพิซซ่า รับอีกถาดในราคาครึ่งหนึ่ง One. Buy any four pizzas, get another one free. ซื้อสี่พิซซ่า รับหนึ่งชิ้นฟรี พอเนี่ยตั้งใจว่าส่วนลดจะนำไปใช้กับพิซซ่าที่ถูกที่สุดในแต่ละกรณี แต่ว่าลืม ลืมใส่ประโยคนี้ในสื่อโฆษณา promotional material นะครับ He therefore had to allow customers to decide which pizzas would have the discount applied. ดังนั้น เขาเลยต้องอนุญาตให้ลูกค้าเลือกว่าพิซซ่าใดจะได้รับส่วนลด เพื่อนเจ็ดคนสั่งพิซซ่าต่อไปนี้ What was the least possible cost of their pizza order? ราคาถูกสุดที่เป็นไปได้ ของการสั่งพิซซ่าของพวกเขาเป็นเท่าไหร่ ก็ข้อนี้นะครับสรุปโจทย์ก็คือร้านพอเนี่ย ขายพิซซ่าในราคาตามนี้ แล้วก็ พอเนี่ยคิดโปรโมชั่น มีสองโปรโมชั่นก็คือซื้อหนึ่งพิซซ่า จะซื้ออีกถาดได้ในราคาครึ่งหนึ่ง แล้วก็ถ้าซื้อสี่พิซซ่าก็จะได้รับหนึ่ง หนึ่งพิซซ่าไปฟรี โดยตัวพอเนี่ยตั้งใจที่จะให้ถาดที่ฟรีหรือถาดที่ราคาลดลงครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นถาดที่ราคาต่ำสุด แต่ว่าลืมระบุไป ก็เลยต้องให้ตัว ลูกค้าเนี่ยเป็นคนเลือกว่าจะให้ถาดไหนราคาต่ำสุด โดยก็มีเพื่อนๆเจ็ดคนสั่งสั่งพิซซ่าตามนี้นะครับ อยากจะทราบว่าสามารถสั่งได้ถูกสุดกี่บาท ฉะนั้นเราก็มาดูก่อนว่าทั้งหมดนี้มันกี่บาทนะครับ โดยดูจากตารางที่เขาให้มา ก็ เรารู้อินเดียสั่ง vegetarian number of extra topping none extra topping เนี่ยจะ two dollar each ฉะนั้นอันที่ none เนี่ยก็คือตัดทิ้ง ส่วน one ก็คือบวกสอง one นี้ก็บวกสอง two เนี่ยก็คือบวกสี่ แล้วนี่บวกสองนะครับ ทีนี้ในในฝั่ง type เนี่ย uh, basic vegetarian ห้าดอลลาร์ แฮม หก ดอลลาร์ แล้วก็พอ special แปด ดอลลาร์ ทีนี้เราก็รวมนะครับ จะได้ว่าอินเดียเนี่ย ห้า เจมแปด คีร่าหก แลนซ์แปด แมดดี้สิบสอง เนลลี่เก้า แล้วก็โอลี่สิบ ทีนี้มันมี สี่ ถาด ฟรี หนึ่ง ถาด เราต้องการให้ถูกสุดใช่ไหมครับ ฉะนั้น สี่ ถาด ฟรี หนึ่ง ถาด ถาดที่ฟรีเนี่ยก็ควรจะเป็นถาดที่แพงที่สุด อันนี้แพงสุดคือ สิบสอง สมมุติให้อันนี้เป็นถาดฟรี แล้ว สี่ ถาดที่เราเลือกเนี่ยก็ต้องเลือก สี่ ถาดที่ราคาถูกที่สุด ก็คืออันนี้ อันนี้ใช้เป็น สี่ ฟรี หนึ่ง ส่วนอีกโปรหนึ่งก็คือ หนึ่ง ถาด แล้วลดราคาอีกถาดหนึ่งครึ่งหนึ่งนะครับ เราก็เลือกให้ถาดที่ราคาปกติเนี่ยเป็นราคาที่ถูก แล้วก็ไปลดราคาถาดที่แพง ฉะนั้น สิบ ดอลลาร์ก็จะเหลือ ห้า ดอลลาร์ รวมตรงนี้ก็จะได้เป็น สิบสี่ แล้วก็มี ห้า แปด หก แปด ห้าบวกแปดเป็น สิบสาม บวกหกเป็น สิบเก้า บวกแปดเป็น สิบเจ็ด แล้วก็บวกเก้าบวกห้า ก็จะได้เป็น สี่สิบเอ็ด ก็เลยตอบข้อ A นะครับสรุปนะครับ ข้อนี้เนี่ยเขาต้องการที่จะให้เราคิดว่าตัวเพื่อนๆเจ็ดคนนี้จะสั่งได้ราคาถูกสุดเท่าไหร่ ซึ่งวิธีคิดเนี่ยเราก็มาดูก่อนนะครับว่าโปรคืออะไร โปรคือ สี่ แถม หนึ่ง แล้วก็ หนึ่ง แล้วก็อีกถาดหนึ่งเนี่ยลดครึ่งราคา พอรู้โปรโมชั่นแล้วนะครับ เราก็มาคิดราคารวมของแต่ละพิซซ่า ได้เป็น ห้า แปด หก แปด สิบสอง เก้าสิบ ทีนี้เราก็พยายามจับคู่ให้ได้ในราคาที่ถูกที่สุด สี่แถมหนึ่งเนี่ย จะให้ถูกสุดก็ต้องแถมถาดที่ฟรี เอ้ย ถาดที่แพงที่สุดนะครับ ส่วนอีกโปรโมชั่นหนึ่งที่เป็นหนึ่งแล้วก็อีกถาดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถาดที่ลดก็ควรจะเป็นถาดที่แพงที่สุด เพื่อจะให้ราคาที่เราได้รับอะต่ำสุด ก็คิดออกมานะครับ ก็จะได้เป็น สี่สิบเอ็ด ข้อนี้ก็เลยตอบข้อ A นะครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
มาล้อมวงกันติว ได้ความรู้ชิวๆเลยค่ะ